ทออโต้จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ All New Toyota Camry นะครับทั้งสองคันเลยสีขาวคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ detail จะเป็นยังไงพิเศษแน่นอนผมบอกเลยในคลิปนี้นะครับนะวันนี้เอาทางเลือกนะที่เป็นเบนซินล้วนมานะครับเผื่อใครอยากได้ Toyota Camry แรงๆสวยๆนะครับซีดานทรงสปอร์ตราคาไม่ถึงล้านนะครับผมบอกเลยว่าสองคันนี้วันนี้มีดีแน่นอนนะครับไปชมพร้อมกันได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับวันนี้ผมมีสองหล่อ นะครับสองสีสองสไตล์นะครับผมบอกเลยว่ารถทั้งสองคันนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ นะครับลองดูได้เลยนะครับว่าใครถูกโฉลกสีขาวหรือถูกโฉลกกับสีเทานะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเนทอโต้นะครับทั้งสองคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับมีคันหนึ่งเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับคันหนึ่งเลขไมล์ หนึ่งแสนถ้วนนะครับ นะราคาเท่ากันนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะซ้ายหรือขวาถูกใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลย นะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน ราคา แปดเก้าเก้า นะครับคันสีเทานะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สิบแปดนะครับไมล์ หนึ่งแสน นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งคู่นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาคุยกันนะผมส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับว่าอยากได้คันไหนก็ ติดต่อเข้ามานะครับผมพาไปดูคันไกลก่อนนะครับคันไกลนะคันไกลนี้ต้องบอกว่าเลขทะเบียนสวยนะครับสีรถเป็นสีเทานะครับดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายกันชนหน้า minor change กระจังหน้า minor change ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสูงต่ำออโต้พร้อม daytime running light นะครับ คันนี้ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับทะเบียนหกเจ็ดสามห้านะครับ รถต้องบอกว่าสภาพมือเดียวป้ายแดงเป็นรถสำรองหน่วยงาน นะครับปีสองพันสิบแปด นะครับสีเดิมทั้งคันนะครับสวยๆแบบนี้ นะครับที่ทอโต้นะแคมรี่ต้องบอกว่ามีเยอะนะครับมีตัวไฮบริด นะตัวไฮบริดยังอยู่สองคัน นะครับตัวไฮบริดยังมีอยู่สองคันนะครับ นี่นะยังไงฝากคันนี้ด้วยนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนผมบอกเลยว่า อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะครับ daytime running light มีให้นะครับกันชนหน้า minor change นะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุด นะครับคันนี้นะได้ยางมิชลิน Primacy โฟร์นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับดิสเบรกสี่ล้อ นะครับสีสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับตอนแรกคันนี้ราคาเสนอขายไว้อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทอโต้ปรับราคาใหม่นะครับใกล้ปลายปีแล้วนะครับ รถหลายๆคันนะราคาลงนะครับยังไงกดติดตามในช่องหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ว่าคันไหน ราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดๆมีให้เพียบ นะครับตัวรถคันนี้เป็นสีเทาแจ้งลงเล่มนะครับป้ายแดงมือเดียว นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับสีเดิมทั้งคันนะด้านหลังเซ็นเซอร์สี่จุดไฟทับทิม diffuser สีดำปลายท่อขวา นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับปลายท่อจุดนี้จะออกจะออกคู่ นะถ้าพอเป็นไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดจะออกซ้ายอย่างเดียว นะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ Toyota Camry สวยๆแบบนี้ นะครับ ผมบอกเลยไม่มีผิดหวังนะครับกับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับเราการันตีนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับกับโครงสร้างตัวรถ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ นี่เลยแงะให้ดูเลยนะรถสวยๆเดิมๆหัวน็อตนะฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนไม่มีขยับ นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากนะครับสำหรับ Camry นะครับนี่ดูนะ พอเป็นรถที่เป็น premium car นะครับพวกบล็อก ล้ออะไหล่เครื่องมือทุกอย่างจะมีจุด mark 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 ลงพอดี นะครับคันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับไม่มีแก๊สนะผมบอกเลยว่าคุ้มๆใครอยากหารถหรูๆนะครับสุด luxury ไว้ใช้งาน นะครับติดต่อผมเข้ามาในทอโต้นะครับนี่ รถทุกคันนะครับการันตีคุณภาพรับประกันเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่ กำลังมองหาหรือกำลังลังเลอยู่นะครับว่า จะไปซื้อป้ายแดงหรือจะซื้อมือสองในราคารุ่นเท่าๆกันเนี่ยแปดเก้าเก้าเนี่ย นะผมบอกเลยว่า Camry นี่คือที่สุด เป็นสุดยอดยนตกรรมเลยนะเรื่องความหรูนะครับเรื่องความนิ่งนะครับเพราะว่าช่วงล่างของ Camry เนี่ยเขาปรับเซตมาพิเศษนะครับ มันจะแบบวิ่งลงหลุมนี่แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคือนิ่งเงียบ ย่านความเร็วสูงนี่ยิ่งสบายเลยไปแบบลอยๆนิ่มๆ นะครับดูแผงประตูแผงประตูนะใหม่กริป นะครับกระจกออโต้สี่บานนะครับมีพรมให้เรียบร้อยนะครับมีแอร์ด้านหลังให้อีก นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย เป็นทรงสปอร์ตสีดำ นะครับเป็นทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้นะหัวหมอนก็ปรับได้นะครับเป็นทรงสปอร์ตสีดำนะครับหัวหมอนก็ปรับได้นะครับที่เท้าแขนนะครับก็ พับเก็บได้แล้วก็ยังสามารถ เปิดไปด้านหลังได้ด้วยนะนี่เปิดไปด้านหลังได้ด้วยนะ นะครับสะดวกสบายนะเรื่องการใช้งาน นะครับม่านหลังก็เป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วแต่ว่าเราจะเซตจะให้มันขึ้นตลอดหรือว่าจะให้มัน ลงตลอดหรือว่า จะให้มันขึ้นตลอดแล้วมันจะลงตอนเข้าเกียร์ถอยหลังก็ได้นะครับเราสามารถปรับเซตได้จากตัวรีโมทเอ้ยตัว อ่าพวงมาลัยด้านหน้านะครับเสา A เสา B นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจเดิม นะครับ ราคาแปดเก้าเก้านะครับคันนี้คือรถ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G สีเทานะครับ เบาะสวยๆเนียนๆแบบนี้ นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยมีไฟ ambient light เห็นไหมครับสีฟ้าๆเนี่ยในนี้ นะครับ มีไฟ ambient light แล้วก็เป็นลายไม้นะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้ ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับ เป็น Dual Zone นะครับ Wireless Charge นะครับ อยู่ด้านใน Wireless Charge นะครับ พร้อมปลั๊กนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ที่เป็นตัว Power Outlet นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับนะเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold มีให้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ Full Multi Function นะครับ พร้อมระบบล็อกความเร็วก็คือ Cruise Control ให้แล้วนะครับนะที่ปัดน้ำฝนนะครับ เปิดปิด auto นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิด auto เช่นกันนะครับ ทุกอย่างสามารถเซตให้เป็น automatic ได้ทั้งหมดนะครับ เราไม่ต้องมาคอยเปิดคอยปิดนะครับ เวลาเราวิ่งแบบฝนตกพรำๆอะไรอย่างนี้เราก็เปิดให้มันเป็น auto ไปเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ คันนี้คือคันสีเทานะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Toyota Camry ปี สองพันสิบแปด นะครับ ส่วนคันล่าสุดที่เข้ามานะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวรถได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคา แปดเก้าเก้า เช่นกันนะ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดนะ ใครที่พลาดคันที่แล้วไปนะครับ คันสีขาวเนี่ยมีมา สาม คันแล้วนะ คันแรกเป็นไฮบริดพรีเมียมผมขายไป คันที่สองเป็น สองจุดศูนย์ จี ผมขายไปอีกนะ คันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น ด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ รีบโทรเข้ามา ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ภายในสวยสะอาดไม่แพ้กันนะครับ สครับพงสครับเพจเดิมอยู่ครบ เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ ปีสิบนะครับ ซอกประตูเสา A เสา B เดิมหมดนะครับ ตัวเบาะก็เป็นทรงสปอร์ตสีดำเช่นกัน เป็นทรงสปอร์ตสีดำเช่นกัน ด้านหน้ามีไฟ ambient light เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะ สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ พวกตัวหน้าจอวิทยุก็จะเหมือนกันนะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้ Air Dual Zone นะครับ ข้างในเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ แต่คันนี้มีสายต่อกล้องไว้ให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ สิ่งที่ได้ไปพิเศษสำหรับคันสีขาวนะครับ ที่ได้ไปพิเศษคือ หนึ่ง เลขไมล์นะครับ สอง ปีรถนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆ จุกๆ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะ ได้รถปี ยี่สิบ คันนี้ปี ยี่สิบ นะครับ รถยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะนะครับ warranty ก็ สาม ปีแสนโลเนาะนะครับ ตามปกติของรถ premium car เลยนะ รถ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ ตัวนี้เป็นรถสำรองหน่วยงานนะครับ เป็นรถราชการปลดประจำการนะครับ สีเดิมนะนอกในนะ ดูนะครับ แถบสีเขียวๆเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมด คันนี้นะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก แน่นอนสำหรับ Toyota Camry ของเรานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันสีเทาหรือคันสีขาวคันนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ All New Toyota Camry นะครับคันนี้ออกมาจาก K Motor นะครับ K Motor สวยๆนะครับรถเดิมๆแบบนี้นะครับ นะบางทีก็จะมีทั้งรถบ้านนะแล้วก็รถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับยังไง เอฟ ซี คอยติดตามกันได้นะครับว่าคันไหนจะน่าใช้นะครับคันไหนจะสวยขนาดไหนนะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ว่าคันนี้อยู่ไหมอยู่ไหมแต่ผมบอกเลยว่า รถเรามีเข้ามาตลอดนะครับรวมถึงพวกตัวไฮบริด Accord แล้วก็ปี สิบเจ็ด สิบแปดนะมีหมดนะ Corolla Cross เนื้อหอมยังอยู่นะครับ เอายังไงนะผมฝากสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับคันสีขาว สองจุดศูนย์ ตัว G ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับราคา แปดเก้าเก้า ปี สองพันยี่สิบ คันสีเทานะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะปี สองพันสิบแปด ราคา แปดเก้าเก้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน นะครับไมล์ต่างกันไม่เยอะนะ สามหมื่น ราคาเท่ากัน นะครับต่างกันที่ปีรถอย่างเดียวเลยนะครับยังไงฝากสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับผมเนทอโต้ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ